สวัสดีครับชาวเพื่อนหมีทุกคน วันนี้เพื่อนหมีจะมาเล่านิยายเรื่อง อาชีพกระจอกแล้วทำไม ยังไงข้าก็เทพ ก่อนอื่นเพื่อนหมีต้องฝากเพื่อนๆทุกคน กดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เพื่อนหมีกันด้วยนะครับ เนื้อหาในคลิปนี้จะอยู่ในนิยายเล่มที่เก้าและถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว
จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
ในเวลาเดียวกันก็มีบาเลียกึ่งโปร่งใสเรืองแสงสีส้มอมแดงลางๆปรากฏขึ้นมาเบื้องหน้าของพวกฮาจิเมะ บาเลียโค้งหลวมๆที่หันไปทางด้านหน้ากำลังสร้างละลอกแสงเป็นคลื่นจากจุดกึ่งกลางไปยังขอบด้านนอก เวทมนต์ป้องกันผสมขั้นสูงสุดธาตุแสง บาเลียศักดิ์สิทธิ์บวกสลายตัว บาเลียศักดิ์สิทธิ์เสริมเวทมนต์ให้มีคุณลักษณะสลายพลังงานของเป้าหมายเมื่อสัมผัสมันไล่บาเลียศักดิ์สิทธิ์ได้ง่ายเหมือนเวทมนต์ขั้นแรกกระนั้นกลับมีความแข็งแกร่งสมบูรณ์แบบมีผลลัพธ์เสริมแถมยังเผาผลาญพลังเวทในระดับเวทขั้นกลางอีกด้วยผลลัพธ์จากการฝึกฝนได้รับการพิสูจน์อย่างชัดเจนแม้จะออกสู่ถนนที่มีลมกระโชกแรงขณะประคองบาเลียแต่มันก็ไม่ส่งผลกระทบกับสุชุเลยสักนิดเดียวอานุภาพของสายลมที่ถูกปัดป้องแทนการยับยั้งกลายเป็นลมแผ่วเบาและผ่านสีข้างไปโอ้มิเลวเลยนี่สุชุอืมไม่แย่เลยจริงๆทีโอและยูเอะกล่าวออกมาเช่นนั้นคำชมเชยที่ผู้เชี่ยวชาญด้านเวทมนต์มากที่สุดสองคนแม้จะเป็นความสามารถชั้นเลิศของอาร์ติแฟกต์แต่ดูเหมือนว่าฝีมือด้านเวทมนต์ของสุชุก็อยู่ในระดับที่ได้รับการการันตีจากอัจฉริยะสองคนเสียง <laughs> แปลกๆหลุดออกมาจากปากของสุชุเสียงอารมณ์แบบดีใจมากก็จริงแต่เพราะตอนนี้เป็นเวลาที่ต้องตั้งสมาธิเธอจึงพยายามข่มความดีใจเอาไว้แต่ก็เผลอหลุดปากออกมานิดหน่อยจนได้สุชุผู้ยิ้มอย่างพึงพอใจเป็นคนนำขบวนเธอสลายลมกระโชกแรงระหว่างเดินหน้าต่อไปบนถนนที่เดินทางสะดวกสบายแล้วหลังจากนั้นไม่นานก็เริ่มมองเห็นแสงเลืองลางอยู่เบื้องหน้าฮาจิเมะหลีตาเพ่งไปข้างหน้าทัศนวิสัยกระจ่างพื้นที่ก็เปิดกว้างสิ่งที่ปรากฏต่อหน้าพวกฮาจิเมะคือพื้นที่ขนาดใหญ่ทรงสามเหลี่ยมหน้าจั่วจุดสูงสุดน่าจะมีความสูงประมาณสองร้อยเมตรดูเหมือนว่าเพดานก็จะไม่ใช่หิมะทับถมแต่ทำขึ้นจากน้ำแข็งเท่านั้นในบางมุมก็มองเห็นเหมือนเป็นรูปทรงแปลกตา ซึ่งรังสรรค์โดยธรรมชาติในบางมุมก็มองเห็นเหมือนโครงสร้างฝีมือของมนุษย์เอาเป็นว่าที่นี่เป็นสถานที่ลึกลับที่ทำให้นึกถึงวิหารสักแห่งมองเห็นรอยแยกขนาดใหญ่บนกำแพงน้ำแข็งด้านในสุดบริเวณรอบรอยแยกมีเสาน้ำแข็งรวมตัวกันอยู่เป็นกลุ่มสวยงามดังคริสตัลส่องประกายจางๆและราวกับกำลังเชิญชวนเข้าสู่ความมืดมิดภายในรอยแยกนั้นฮาจิเมะก็ตรวจสอบเข็มทิศและเห็นว่าเข็มชี้ตรงไปยังรอยแยกนั้นความรู้สึกที่ส่งผ่านมาจากเข็มทิศก็บ่งบอกว่าไม่ผิดแน่ใช่แล้วตรงนั้นคือหนึ่งในเจ็ดมหาวงกตและเป็นมหาวงกตแห่งสุดท้ายเป็นทางเข้าสู่ถ้ำน้ำแข็งนั่นเองเอ๊ะเอ๊ะลมหยุดแล้วล่ะคลายบาเรียเลยนะซูชูกล่าวเช่นนั้นบาเรียศักดิ์สิทธิ์บวกสลายตัวมาลายหายไปหลังจากเข้าสู่พื้นที่ซึ่งมีลักษณะการสร้างคล้ายกับวิหารแล้วลมก็หยุดพัดทันทีตามที่สุชุบอกเงียบสงบเหลือเกินราวกับสิ่งมีชีวิตกลั้นหายใจอยู่อย่างไรอย่างนั้นดูเหมือนว่าจะถึงแล้วนะคะแต่คุณฮาจิเมะเชียร์กล่าวขึ้นเช่นนั้นฮาจิเมะจึงบอกว่าเออรู้อยู่แล้วมีอะไรบางอย่างกำลังมาทุกคนเตรียมตัวซะเชียร์ขยับหูกระต่ายดิกๆขณะหลีตาลงดูอันตรายเพราะสัมผัสได้ว่ามีกลิ่นอายจำนวนมากอยู่ในความมืดของถ้ำฮาจิเมะเองก็รับรู้เรื่องนั้นได้และตะโกนเตือนทุกคนยูเอะคาโอดิทีโอตั้งท่ารับมืออย่างเป็นธรรมชาติแต่กลุ่มของพวกโคคิกลับอบอวลไปด้วยความตึงเครียดทันใดนั้นเองมอนสเตอร์หกตัวก็กระโจนออกมาสุดแรงพร้อมกับร้องด้วยเสียงแสบหูเป็นอย่างมากมันมีรูปร่างเหมือนกอริลลาที่มีขนสีขาวทั้งตัวทว่ากลับสูงเกินกว่าสามเมตรไปแล้วและเดินสองขาแตกต่างกับกอริลลาอย่างสิ้นเชิงถ้าให้ตั้งชื่อมอนสเตอร์ตัวนั้นด้วยความรู้สึกแบบคนที่โลกเดิมละก็บิ๊กฟุตใช่แล้วหน้าตาของมันทำให้ถึง ยู เอ็ม เอ หรือสัตว์ประหลาดขาประจำในโทรทัศน์รายการพิเศษประเภทภาพน่าเหลือเชื่อตามที่ฮาจิเมะบอกบิ๊กฟุตเหล่านั้นกระชั้นชิดเข้ามาด้วยความแรงถึงขั้นทำให้น้ำแข็งบนพื้นแตกฮาจิเมะพูดว่าช่างเถอะยังไงก็ต้องฆ่าแล้วชักดอนเนอร์ออกมาในขณะคิดว่าถ้าจับกลับไปแล้วก็จะต้องกลายเป็นคนดังภายในชั่วข้ามคืนแน่เลยนะทันใดนั้นเองโคคิก็กระโดดออกมาข้างหน้าเพื่อชิงลงมือก่อนจัดการเลยนะชิซุคุเรียวทาโร่สุชุเอาละคราวนี้จะพิชิตมหาวงกตให้ได้สู้เว้ยไว้ใจเรื่องป้องกันได้เลยชิสุชิสุไปกันเถอะจ้าฉันเองก็อยากจะลองอะไรหลายๆอย่างด้วยแหละนะนากุโมะคุงตรงนี้ขอให้เป็นหน้าที่ของฉันเถอะโคคิเลียวทาโร่สุชุและชิสุคุพากันกล่าวออกมาเช่นนั้นฮาจิเมะยักไหล่และหลบไปอยู่ข้างกำแพงกับพวกยูเอะสงสัยจะอาศัยโอกาสอันดีงามเพื่อพิสูจน์ความสามารถของ artifact ที่ได้รับมาเหมือนกับตอนของสุชุเป็นแน่สายตาสังเกตการในฐานะนักประดิษฐ์มองไปทางพวกโคคิทั้งชิสุคุจังและสุชุจังอย่าฝืนนะจ๊ะคาโอริตะโกนบอกออกไปเช่นนั้นชิสุคุกับสุชุต่างกระโจนออกไป โดยหันหลังให้กับคาโอริซึ่งประนมมือเหมือนอธิษฐานด้วยท่าทีตื่นเต้นและเสียงให้กำลังใจจากเชียร์ซึ่งโพสท่าตั้งหมัดขึ้นมาสองข้างว่าสู้ๆค่ะเบื้องหน้ามีโคคิที่กำลังเงื้อดาบศักดิ์สิทธิ์ขึ้นสูงพร้อมกับตะโกนออกมาว่าจงโบยบินดาบทลายฟ้าบวกสั่นสะเทือนท่าถนัดของโคคิดาบทลายฟ้าที่จะทำให้การฟันด้วยแสงสว่างทะยานไปหาศัตรูแม้ไม่ต้องท่องคาถาให้เปล่าประโยชน์แต่อานุภาพกับระยะหวังผลกลับมากกว่าที่ผ่านมาเป็นเท่าตัวคงจะเป็นความจริงว่าที่ผ่านมาดาบศักดิ์สิทธิ์ไม่สามารถแสดงพลังที่แท้จริงออกมาได้อานุภาพที่ทำให้คิดว่าน่าจะไม่ใช่ฟันได้แค่ลมแต่ฟันทั้งพื้นที่ได้ด้วยซ้ำนั้นไม่เสียชื่อของผู้กล้าเลยแม้แต่น้อยแถมการปรับปรุงเสริมของฮาจิเมะยังช่วยให้กระจายได้กระทั่งแรงกระแทกจากสับเปลี่ยนเป็นแรงกระแทกด้วยสงสัยว่าการโจมตีแรกจะรุนแรงเกินคาดเพราะพวกบิ๊กฟุตเปลี่ยนสีหน้าจนคนภายนอกมองยังรู้ได้พวกมันแปรแถวในรวดเดียวแทนการบุกเข้ามาอย่างเอาเป็นเอาตายทว่าการกระทำนั้นช้าไปเล็กน้อยแม้ว่าจะหลบคมดาบแสงได้แบบบุดหวิดแต่มันก็ถูกพายุคลื่นกระแทกพัดจนปลิวกระเด็นไปรออยู่เลยอ้ามัดทลายเลียวทาโร่กระโดดโลดเต้นอยู่ตรงหน้านั้นในระหว่างมอนสเตอร์ตัวหนึ่งที่กระเด็นไปยังลอยอยู่กลางอากาศดูเหมือนว่าเขาจะคาดการและคอยให้มันลอยมาเขาชกหมัดข้างขวาออกมาโดยอาศัยการบิดตัวกลางอากาศและฉายทั่วทางล่างเป็นสปริงหมัดชกเข้าตรงกลางลำตัวของบิ๊กฟุตอย่างจังอากาศสั่นไหวทันใดนั้นละอองเลือดก็พวยพุ่งออกมาจากรูบนตัวของบิ๊กฟุตไม่จำเป็นต้องตรวจสอบความเป็นความตายของบิ๊กฟุตที่หมุนควงสว่านและลอยไปกระแทกเข้ากับผนังอย่างรุนแรงหมัดทลายท่าใหม่ของเลียวทาโร่ซึ่งจะทำลายอวัยวะภายในโดยไม่สามารถป้องกันได้นั้นซ่อนอานุภาพเลวร้ายเอาไว้ถึงขนาดนั้นถุงมือของเลียวทาโร่มีความสามารถส่งคลื่นกระแทกมาตั้งแต่แรกเพราะเป็นอาวุธที่ได้รับมาจากราชอาณาจักรทว่าการโจมตีเมื่อครู่นี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆแบบนั้นการสั่นสะเทือนพื้นที่เป็นความสามารถใหม่ที่เสริมเข้าไปในถุงมือพื้นที่หน้าถุงมือจะสั่นสะเทือนรุนแรงและบดขยี้ภายในของเป้าหมายภายในวินาทีที่ชกจึงไม่มีเหตุผลให้คิดว่าบิ๊กฟุตจะรอดชีวิตเอาละได้หนึ่งตัวแล้วเลียวทาโร่ชูกำปั้นแสดงชัยชนะขึ้นมาหลังจากลงพื้นและเห็นจริงว่าจัดการศัตรูได้ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวเงาหนึ่งวิ่งผ่านด้านข้างเลียวทาโร่ไปทันใดนั้นในวินาทีถัดมาเสียงกลิ้งเบาๆเหมือนกระดิ่งก็ดังขึ้นพอมองตามเสียงแล้วก็เห็นบิ๊กฟุตตัวหนึ่งกำลังตัวแข็งทื่อทั้งทั้งท่าลงพื้นอยู่ตรงนั้นและก็ ตุบคอของมันก็ล่วงหล่นตามลงมาชิสุคุค่อยๆเก็บดาบลงฝักอยู่อีกฟากหนึ่งของหัวที่ตกหล่นเทคนิคการชักดาบคล้ายการวิ่งผ่านมีความฉับไวถึงขนาดหลุดออกจากความสามารถในการรับรู้ของบิ๊กฟุตไปมากนี่เป็นท่าสังหารชั่วพริบตาอย่างแท้จริงพวกบิ๊กฟุตแสดงความหวาดกลัวหลังจากเพื่อนพ้องสองตัวถูกเชือดไปอย่างรวดเร็วบิ๊กฟุตสองตัวเฝ้าระวังและไม่เคลื่อนไหวจากจุดลงพื้นเช่นนั้นแล้วอีกสองตัวที่เหลือล่ะสุชูจังคาโอริส่งเสียงตะโกนเตือนปนลนลานเช่นนั้นทันใดนั้นเองพื้นข้างหลังของสุชูกับโคคิก็เกิดระเบิดขึ้นบิ๊กฟุตสองตัวพุ่งทำลายพื้นน้ำแข็งและโจมตีเข้ามาแบบกระทันหันสงสัยว่าหลังจากปลิวกระเด็นไปแล้วมันจะใช้เวทเฉพาะตัวเพื่อดำลงใต้น้ำแข็งเกือบในเวลาเดียวกันกับที่ลงพื้นเป็นแน่การโจมตีแบบสายฟ้าแลบที่มาจากด้านหลังเกือบจะทำให้ซะที่ไหนกันล่ะจงกลืนกินบาเลียศักดิ์สิทธิ์บวกระเบิดสุชุไล่ลำพัดเหล็กในขณะหันหน้าไปทางด้านหลังบาเลียเรืองแสงสีส้มอมแดงปรากฏตามการเคลื่อนไหวของพัดเหล็กที่ฟ้อนลำอย่างนุ่มนวลแขนทรงพลังกับกรงเล็บแหลมคมทำให้เกิดเสียงของแข็งกระทบดังกิ้งและกระดอนออกแล้วทันใดนั้นก็เกิดเสียงระเบิดขึ้นดังสนานสีส้มอมแดงระเบิดและแผ่ความร้อนดังคลื่นยักษ์บิ๊กฟุตสองตัวที่เข้าโจมตีกระทันหันลอยกระเด็นไปหลังจากโดนโจมตีแบบสายฟ้าแลบกลับมาแทนมองเห็นเศษเลืองแสงและยิบระยับจำนวนนับไม่ถ้วนแทรกอยู่ระหว่างละอองเลือดที่ปลิวกระจาย Barrier Burst ถ้าจะให้บรรยายผลลัพธ์ของบาเลียศักดิ์สิทธิ์บวกระเบิดตรงๆละก็จะเป็นแบบนั้นอย่างแท้จริงหรืออาจควรเรียกให้ถูกต้องว่าเกราะระเบิดเจาะจงทิศทางมันถือว่าเป็นเวทที่เลวร้ายมากทีเดียวเพราะพลังเวทที่เก็บเอาไว้ในบาเลียจะกลายเป็นพลังทำลายล้างส่วนเศษชิ้นส่วนของบาเลียที่แตกละเอียดก็จะเชือดเฉือนศัตรูเหมือนสะเก็ดของระเบิดสังหารบุคคลยิ่งไปกว่านั้นจงกลืนกินบาเลียศักดิ์สิทธิ์บวกแรงโน้มถ่วงซูชูโจมตีถล่มซ้ำใส่บิ๊กฟุตตัวหนึ่งที่มีบาดแผลเต็มตัวพลังเวทก่อตัววนขึ้นมาตรงจุดซึ่งคาดว่าบิ๊กฟุตที่ปลิวไปเป็นเส้นโค้งจะตกลงมาแสงสีส้มอมแดงดึงหิมะเข้ามารวมกันอยู่จุดหนึ่งบาเลียผนึกศัตรูก่อร่างขึ้นมาในวินาทีที่บิ๊กฟุตล่วงลงมาบิ๊กฟุตที่ถูกจับลุกขึ้นมาเพื่อพยายามทำลายบาเลียจากด้านในเสียแต่เพียงว่ามันต้องคุกเข่าลงไปในทันทีแม้จะอยู่ในสภาพคานเขาและรวบรวมพลังไว้ที่ขาสี่ข้างอย่างสุดกำลังแต่มันก็ไม่สามารถลุกขึ้นมายืนได้เลยมีหนำซ้ำเพียงแค่การพยายามไม่หมอบคลานไปกับพื้นก็ดูเหมือนจะเต็มกำลังของมันแล้วเรื่องนั้นมันก็แน่นอนเพราะบาเลียศักดิ์สิทธิ์บวกแรงโน้มถ่วงเป็นบาเลียประเภทปิดผนึกและจะสร้างพื้นที่ super gravity ด้วยเวทมนต์แรงโน้มถ่วงแรงกดดันมหาศาลกับพละกำลังที่พยายามจะต้านสิ่งนั้นทำให้บิ๊กฟุตยิ่งมีเลือดไหลออกมามากขึ้นโคคิคุงอีกตัวหนึ่งคาโอริตะโกนออกมาเช่นนั้นโคคิจึงบอกว่า รู้อยู่แล้วละดาบแสงโคคิพุ่งเข้าไปโจมตีดาบแสงห่อหุ้มดาบศักดิ์สิทธิ์เข้าใกล้และฟันบิ๊กฟุตอีกตัวหนึ่งที่กำลังจะล่วงลงมาเพื่อให้ขาดเป็นสองท่อนทว่าคลื่นโจมตีกระทันหันลูกที่สองก็เข้ามาตรงนั้นหางตาของโคคิมองเห็นเสาน้ำแข็งจำนวนมากกระหน่ำลงมาดังสายฝนมันมาจากบิ๊กฟุตอีกสองตัวที่เคยสะพรึงกลัวมันออกวิ่งเหมือนหนีพลางกับขว้างเสาน้ำแข็งที่งอกขึ้นมาจากพื้นไปทางโคคิด้วยความเร็วดุจดังกระสุนในระหว่างที่ชิสุคุกับเลียวทาโร่กำลังกระชั้นชิดเข้าไปถึงกระนั้นก็ไม่ถึงขนาดจะไม่สามารถรับมือได้ขอบเขตกว้างจนหลบหนีได้ยากแต่แค่สกัดกั้นก็ไร้ปัญหาโคคิคิดเช่นนั้นแล้วกำลังจะหยุดเท้าแต่เสียงใสๆและหนักแน่นก็ดังขึ้นว่าไปต่อเลยในเวลาเดียวกันก็มีเงากระโจนเข้ามาตรงวิถีโคจรระหว่างโคคิกับเสาน้ำแข็งนั่นคือชิสุคุที่ทำให้ผมทรงหางม้าลูบไปตามลมไม่ยอมให้มาขวางทางโคคิหรอกแผ่นหลังของเธอบ่งบอกเช่นนั้นระหว่างที่ดึงความสามารถของดาบสีนินออกมารวมตัวดูดนภาชิสุคุกล่าวเปรียบประหนึ่งสายแม่เหล็กที่ดูดติดแม่เหล็กดงกระสุนจากเสาน้ำแข็งที่กระหน่ำลงมาเปลี่ยนเป้าหมายไปยังจุดหนึ่งโดยวาดเป็นเส้นโค้งความสามารถใหม่จากเวทมนต์แรงโน้มถ่วงที่เสริมเข้าไปในดาบสีนินความสามารถในการดึงดูดดงกระสุนที่ตกลงมาเป็นอาณาเขตกว้างได้กลายเป็นการยิงกราดจากปืนแกตลิงที่ยิงเน้นไปจุดเดียวไม่ว่าอย่างไรนี่ก็เป็นต่อหน้าการโจมตีหนักที่ไม่มีทางจะรับมือได้ทว่าชิสุคุกลับมีความใจเย็นอยากจะทดลองในการต่อสู้จริงใช้เพียงชั่วพริบตาชิสุคุคิดเธอใช้ท่าไม้ตายจากพลังไม้ที่ตนเองได้มาครอบครองใช่แล้วเวทยุคเทพปกรณัมที่ช่วยเสริมทุกความสามารถขึ้นอย่างน้อยหนึ่งขั้นหรือก็คือเวทมนต์ยกระดับไปให้ทั่วทุกสารทิศปลดปล่อยเขตต้องห้ามชิสุคุกล่าวความรู้สึกเหมือนกระแสไฟฟ้าแล่นผ่านสมองการไหลของเวลาเชื่องช้าและสีของโลกก็จางลงความสามารถการรับรู้ขยายสูงขึ้นและความรู้สึกก็ฉับไวขึ้นพลังพุ่งพล่านไปจนถึงทุกซอกทุกมุมของร่างกายลมพัดผ่านเบาๆหนึ่งวินาทีสองวินาทีสิ่งที่เหลือหลังจากสายลมแผ่วเบาเหมือนลูบไหลเป็นแค่ซากศพส่องประกายระยิบระยับเศษน้ำแข็งจำนวนนับไม่ถ้วนซึ่งถูกฟันเป็นชิ้นส่วนเล็กๆหากคนภายนอกมองคงจะเห็นเหมือนแค่ชิสุคุกำลังตัวแข็งทื่ออยู่ต่อหน้าดงกระสุนเสาน้ำแข็งทว่าผลลัพธ์ได้แสดงออกมาเป็นรูปแบบดงกระสุนเสาน้ำแข็งที่หายไปและเศษน้ำแข็งจำนวนเหลือขนานับก็ลอยไปกับสายลมฟันจนไม่เหลือภายในชั่วอึดใจ นั่นเป็นบาเลียการฟันโจมตีที่ถ้าก้าวเข้าไปแล้วแล้วก็ไม่มีทางจะรอดพ้นไปได้แม้แต่นิดเดียวการฟันขาดสองท่อนมันยังน้อยไปจนไม่รู้ว่าเธอฟันขาดออกเป็นกี่ส่วนกันแน่เมื่อเพิ่มจำนวนใบดาบด้วย skill ดาบกรงเล็บแล้วก็น่าจะฟันสลับไปมาหลายสิบครั้งภายในหนึ่งวินาทีปกติการชักดาบของชิซุคุก็มีความไวสูงจนเหลือแค่ภาพติดตาอยู่แล้วแต่นี่เธอก้าวข้ามสามัญสำนึกด้วยความเร็วขั้นเทพซึ่งเหลือเอาไว้เพียงสายลมแผ่วเบากับผลลัพธ์ชิซุคุถอนหายใจหลังจากกลั้นเอาไว้และสูดลมหายใจเข้าลึกทันใดนั้นเองเศษน้ำแข็งที่ลอยละล่องอยู่กลางเวหาก็หล่นตามแรงโน้มถ่วงดังเวลาที่หยุดไว้กลับมาเดินต่ออีกครั้งชิซุคุหันกลับมามองทางโคคิท่ามกลางเศษน้ำแข็งที่ตกโปรยปลายมาสู่พื้นเธอคิดว่าตราบใดที่ตัวเกะกะหายไปแล้วโคคิก็จะจัดการได้อย่างแน่นอนเสียเพียงแต่ว่าดาบแสงของโคคิกลับถูกลบหายไปแบบเฉียดฉิวบิ๊กฟุตไม่ได้เก่งขึ้นแบบฉับพลันแต่ความห่างแบบฉิวเฉียดเป็นสิ่งที่มาจากตัวโคคิเองความรู้สึกเดือดพล่านขึ้นมาในวินาทีที่ได้รับการปกป้องจากชิซุคุจนการเคลื่อนไหวของโคคิเชื่องช้าลงไปเล็กน้อยโธ่เว้ยโคคิบ่นพึมพำเช่นนั้น โทษทีปล่อยให้หนีไปได้ซะแล้วว่าแต่อะไรของพวกมันล่ะเนี่ยเลียวทาโร่กล่าวตามมาเช่นนั้นอีกฝั่งหนึ่งก็ได้ยินเสียงฟังดูเจ็บใจของเลียวทาโร่ซึ่งควรจะไล่โจมตีศัตรูสองตัวที่ยิงดงกระสุนเสาน้ำแข็งออกมาพอมองไปตรงนั้นก็น่าจะเห็นว่าพวกบิ๊กฟุตกำลังใช้เวทเฉพาะตัวควบคุมน้ำแข็งอยู่แต่มันกลับทำในสิ่งที่เหนือความคาดหมายอยู่แทน ดูเท่ยังไงก็ไม่รู้เนาะซูชูกล่าวขึ้นเช่นนั้นพวกกอริลลาช่างเก่งเหลือเกินพวกมันเลื่อนไถลบนพื้นดินที่ปรับไปตามเส้นทางจนเกิดเสียงชากชากพลางกับทำให้ขนตัวสีขาวลูบไปกับลมอย่างใจเย็นมันโน้มตัวไปข้างหน้าสะบัดแขนกว้างและมารวมตัวกันอีกกับอีกสามตัวแล้วตั้งแถวตอนลึกหนึ่งแถวอย่างสวยงามกระทั่งการเคลื่อนไหวอย่างประสานสอดคล้องกันตั้งแต่ต้นจนจบท่าทางนั้นเหมือนกับนักเล่นสเก็ตความเร็วผู้มากประสบการณ์อย่างแท้จริงช่วยไม่ได้ที่พวกโคคิจะเผลอทำตัวเงอะงะกระทั่งพวกฮาจิเมะที่อยู่ห่างออกไปเล็กน้อยยังส่งเสียงโอ้ด้วยความตกตะลึงครึ่งและชื่นชมครึ่งฮาจิเมะถึงขั้นใช้ artifact เริ่มถ่ายภาพด้วยซ้ำพวกบิ๊กฟุตที่กลายเป็นกอริลลานักสเก็ตชั้นเลิศและกระชั้นชิดเข้ามานั้นทำให้ชิสุคุกับเลียวทาโร่วิ่งกลับไปอยู่ด้านข้างของโคคิแทนการเฝ้าระวังเรื่องนั้นทำให้โคคิได้สติกลับมาพุ่งเข้ามาหาซึ่งซึ่งหน้าแบบนี้ก็สวยเซจงโบยบินดาบทะยานฟ้าบวกสั่นสะเทือนโคคิกล่าวเขาปล่อยการฟันโจมตีส่องแสงจ้ากับคลื่นกระทบดังพายุหมุนออกมาราวกับต้องการบอกว่าจะบดขยี้พวกกวนประสาทให้เละตุ้มเป๊ะทว่าพวกบิ๊กฟุตกลับไม่มีทีท่าว่าจะหลบด้วยซ้ำวินาทีที่เห็นท่าทางนั้นและคิดว่าได้รับชัยชนะแล้วในตอนนั้นพวกบิ๊กฟุตก็ทำในสิ่งที่แม้จะเห็นก็ยังแทบไม่เชื่อสายตา ฮะ กระโดดหมุนตัวสามรอบงั้นเหรอ โคคิตะโกนออกมาเช่นนั้น เปลี่ยนจากนักสเก็ตความเร็วเป็นนักสเก็ตลีลาได้อย่างยอดเยี่ยม พวกบิ๊กฟุตกระโดดหมุนตัวสามรอบครึ่งอย่างสวยงาม ขณะทำให้ขนแข็งสีขาวของมันลู่ไปตามลม ดาบทะยานฟ้าบวกสั่นสะเทือนผ่าด้านล่างของพวกมันอย่างเปล่าประโยชน์ พวกบิ๊กฟุตกระโดดพร้อมกับเปลี่ยนเป็นแถวหน้ากระดาน ท่ามกลางพื้นที่น้ำแข็งที่แตกเป็นผุยผงและลอยขึ้นมาระยิบระยับ สภาพการเรียงแถวและเคลื่อนไหวช่างดูเป็นศิลปะและงดงามเหลือเกิน จนโคคิต้องอ้าปากค้าง แถมยังมีเสียงชัยโยโห่ร้องปนยกย่องว่าจริงเด้ลอยมาจากพวกฮาจิเมะอีกด้วยตากล้องฮาจิเมะก็กำลังตื่นเต้นบิ๊กฟุตสามตัวที่กระโดดข้ามการโจมตีไปนั้นลงพื้นอย่างสวยงามตรงหน้าของพวกโคคิและหมุนตัวเตะโดยไม่ทำให้แรงเหวี่ยงจากศูนย์กลางของการหมุนตกลงไปเลยสักนิดชิซุคุกับเลียวทาโร่กระโดดไปข้างหลังโดยด่วนพวกเขาหลบลูกเตะที่งดงามของกอริลลาได้แบบเส้นยาแดงผ่าแปดอย่าได้ใจไปหน่อยเลยดาบแสงโคคิตะโกนเช่นนั้นเขามีท่าทางหงุดหงิดเขาหลบพลางกับโต้ตอบด้วยดาบแห่งแสงไม่น่าเชื่อเลยว่าบิ๊กฟุตจะหลบการโจมตีหนึ่งครั้งนั้นโดยเปลี่ยนจากการหมุนเตะเป็นการเอนตัวหลบไปข้างหลังได้อย่างยอดเยี่ยมร่างกายท่อนบนตั้งแต่เอวขึ้นไปเอนไปข้างหลังอย่างสวยงามเหยียดแขนยาวแบบอ่อนช้อนและถลายตัวโดยทำให้ขาสองข้างเป็นแนวนอนช่างเหมือนกับอิน่าบาวเออร์เสียเหลือเกินกวนประสาทจังเว้ยโคคิผู้ตั้งใจแรงกล้าว่าจะพิชิตวงกตในคราวนี้ให้ดูนั้นขบฟันแน่นพลางกับกระทืบเท้าไม่พอใจแล้วตะโกนออกมาเช่นนั้นเดี๋ยวใจเย็นก่อนโคคิเลียวทาโร่กล่าวถ้ามองจากภายนอกจะเห็นเหมือนการเคลื่อนไหวของบิ๊กฟุตเป็นการหยามหน้าจริงๆแม้มั่นใจว่าพวกมันกำลังเสี่ยงชีวิตต่อสู้อย่างกล้าหาญและเดิมพันด้วยสิทธิการมีชีวิตรอดก็ตามทีพวกบิ๊กฟุตใช้การก้าวที่งดงามและความเร็วอันไร้ประโยชน์เริ่มถลายไปหาโคคิซึ่งกำลังเดือดดาลเพื่อกวนประสาทอย่างที่คิดเอาไว้พวกมันหมุนตัวติ้วๆราวกับแยกออกเป็นสามทางและโจมตีเข้ามาพร้อมกันจากคนละทิศพวกมันกระโดดอีกครั้งราวกับเปิดเผยฝีมือทั้งหมดที่ตัวเองมีบนเวทีอันยิ่งใหญ่สิ่งที่แสดงให้เห็นคือท่ายากที่ยังไม่เคยมีใครทำได้โทลูฟกระโดดหมุนตัวแปดครั้งนั่นเองแถมยังกางแขนสองข้างออกกว้างอีกด้วยเมื่อรวมกับวิธีการเคลื่อนของเล็บแหลมคมแล้วก็ดังกับมีเครื่องขุดเจาะขนาดมหึมา กระชั้นชิดเข้ามาจากสามทางช่างเป็นท่าที่สวยงามและอันตรายเหลือเกินด้วยเหตุนั้นชิสุคุจึงชักดาบออกมาเฮ้ยดาบบุปผา ชิซุคุพึมพำเธอวาดวิถีดาบกลางอากาศหนึ่งเส้นขณะทำหน้าไม่สบอารมณ์กับหน้าเก๊กมั่นใจของกอริลลาซึ่งเห็นได้ด้วยการมองเห็นภาพเคลื่อนไหวอันยอดเยี่ยมในขณะเดียวกันก็เร่งให้โคคิกับเลียวทาโร่กระโดดขึ้นตรงๆด้านบนทันใดนั้นเองบิ๊กฟุตสามตัวก็ลงพื้นในจุดที่พวกชิซุคุเคยอยู่จนถึงตอนนี้พวกมันขูดพื้นรอบตัวจนปลิวกระเด็นและลงพื้นอย่างงดงามแล้วก็มีหนึ่งตัวที่แยกอย่างสวยงามเป็นสองท่อนมีเสียงตกใจสับสนหลุดออกมาจากปากของบิ๊กฟุตอีกสองตัวที่เหลือดาบสีนินดาบบุปผาความสามารถที่จะสร้างคมมีดมิติค้างไว้บนพื้นที่และตัดแยกชิ้นส่วนทุกสรรพสิ่งราวกับคมมีดจริงๆแม้จะมีผลเพียงไม่กี่วินาทีแต่มันก็เป็นการฟันโจมตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่สามารถป้องกันได้ตราบเท่าที่ไม่มีพลังซึ่งมีผลกับมิติเวลาแบบเดียวกันนี่โคคิเรียวทาโร่แค่ไม่ใส่ใจการเคลื่อนไหวแปลกประหลาดมันก็ไม่ใช่ศัตรูที่จะรับมือไม่ได้หรอกนะรีบจัดการโดยด่วนกันเถอะทางสุชูเองก็เตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะสุชูกล่าวออกมาเช่นนั้นเอ๊ะเอ่อโถ่เว้ยทำไมอยู่ดีๆถึงเป็นศัตรูแบบนี้ได้นะโคคิกล่าวเขากระโจนออกไประหว่างสบถอย่างไม่สบอารมณ์ส่วนเลียวทาโร่เองก็ยิ้มเจือนๆขณะตามหลังไปเช่นกันดูเหมือนว่าลิ้นชักกลเม็ดเด็ดพลายของบิ๊กฟุตจะว่างเปล่าแล้วมันไม่มีท่าใหม่เป็นพิเศษหลังจากนั้นพวกโคคิจึงจัดการที่เหลือได้หลังจากนั้นไม่นานนักทางฝั่งซูชูเองก็จัดการปลิดชีวิตบิ๊กฟุตที่จับเอาไว้ในบาเลียแสงโน้มถ่วงด้วยรูปแบบบทขยี้จนตายทุกคนปลอดภัยและเป็นชัยชนะขาดลอยทว่ามีแค่โคคิคนเดียวเท่านั้นที่มีสีหน้าไม่ปลอดโปร่งใจเล็กน้อยศัตรูที่เกินความคาดหมายในหลายๆในก็ทำให้เลียวทาโร่ทำสีหน้าพูดอะไรไม่ออกเช่นกันฮาจิเมะหัวเราะอย่างตลบขบขันระหว่างส่งเสียงเรียกว่าไม่เลวเลยนี่พวกนายอย่ามาหัวเราะเซ่ทำไมถึงมี monster กวนประสาทแบบนั้นอยู่ในมหาวงกตได้เล่าโคคิกล่าวเช่นนั้นกับฮาจิเมะแต่ฮาจิเมะก็โบกมือปัดโคคิที่ปลีเข้ามาจากนั้นก็บอกว่าไม่รู้ยังไงแต่รู้สึกว่า monster ตัวนั้นมีกลิ่นอายของเมเลดี้คิดเหมือนกันไหมฮาจิเมะหันไปถามยูเอะกับเชียทั้งสองคนพูดว่าอ๋อและแสดงสีหน้าเข้าใจเป็นอย่างดีการกวนประสาทจริงจังแบบนั้นทำให้รู้สึกเหมือนจะได้ยินเสียงอารมณ์แบบเป็นไงล่ะนี่เป็นไงชมนักสเก็ตลีลาที่มีหน้าเป็นกอริลลาแล้วยิ้มได้หรือเปล่านะเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆให้กับพวกเธอที่คงจะเกือบแข็งตายอยู่แล้วจากมิเลดี้จังยังไงล่ะแม่ไม่ต้องหรอกขอบคงขอบคุณอะไรกัน <laughs> ถ้าเป็นมิเลดี้คงจะกล่าวเช่นนั้นไม่ผิดแน่ อืมเป็น monster ที่มิเลดี้ดูแลไม่ผิดแน่ โยเอะกล่าวขึ้นเช่นนั้นตามมาด้วยเชียร์ที่บอกว่านั่นสินะคะไม่ต้องสงสัยความน่ารำคาญที่ปราณีตได้แบบไร้ประโยชน์แบบนั้นเลยนะคะเชียร์กล่าวตามมาเช่นนั้นภาพท่าทางวองเดอร์ชูเน่ผู้สร้างมหาวงกตแห่งนี้จัดวาง monster ด้วยหน้าดูไม่พอใจลอยขึ้นมาทีโอส่งเสียงชื่นชมในขณะพวกฮาจิเมะกำลังเผลอหวนคิดถึงอย่างไรก็ตามสุชุเอ๋ยเก่งจังเลยเนอะที่ทำให้เสร็จสมบูรณ์ขึ้นมาได้ในระยะเวลาสั้นๆเป็นทักษะบาเลียที่ยอดเยี่ยมมากเลยละเอ๊ะงงั้นเหรอ <laughs> สุชุตอบกลับทีโอไปเช่นนั้นหน้าของสุชุแดงแปรดหลังจากได้รับคำชมจากทีโอรวมถึงได้รับรอยยิ้มและคำพูดว่าไม่เลวจากยูเอะซึ่งกลับมาจากโหมดย้อนความทรงจำไม่น่าพิสมัยในมหาวงกตไลเซนคาโอริเองก็รู้สึกอบอุ่นกับท่าทางแบบนั้นของสุชุพลางกับพูดชมเชยด้วยรอยยิ้มทุกคนเก่งมากเลยจ้าผิดกับตอนทะเลป่าอย่างสิ้นเชิงเลยตกใจหมดเลยละคาโอริกล่าวเช่นนั้น <laughs> ใช่ไหมล่ะถึงเหตุผลจะเป็นเพราะการปรับปรุงอันสุดยอดของนาคุโมะด้วยก็ตามทีอะนะเลียวทาโร่กล่าวเช่นนั้นตามมาด้วยโคคิที่ตอบกลับไปว่าเอ๊ะอาก็เก่งขึ้นนิดหน่อยนะเลียวทาโร่ถูจมูกขวยเขินเพราะเข้าใจว่านั่นไม่ใช่คำยกยอปอปั้นโคคิก็แสดงรอยยิ้มพลางทำสีหน้าราวกับปิดบังอะไรบางอย่างเอาไว้เชียร์หันไปทางชิสุคุด้วยสายตาอารมณ์แบบจะว่าไปคุณชิสุคุใช้เวทมนต์ยกระดับไปแค่ชั่วพริบตาหนึ่งใช่ไหมคะฉันเองก็อยู่ระหว่างฝึกฝนฉะนั้นเอามาใช้เป็นข้อมูลอ้างอิงได้เลยล่ะค่ะเชียร์กล่าวถามเช่นนั้นตามมาด้วยสุชุที่บอกว่าใช่แล้วล่ะชิสุชิสุเห็นระหว่างที่ทำอยู่แต่นั่นมันอะไรกันน่ะมองไม่เห็นเลยสักนิดแต่ฟันไปใช่ไหมสุชุกล่าวถามเช่นนั้นชิสุคุพยักหน้าเขินอายเล็กน้อยโดยไม่ได้สังเกตเห็นเลยว่าตาของโคคิกระตุกตอบสนองต่อคำพูดของทั้งสองคนใช่แล้วละใช้เวทมนต์ยกระดับแค่วินาทีที่ฟันน่ะเผาผลาญพลังเวทไปมากเลยแต่เพราะอยากทดลองใช้สู้จริงโชคดีจังเลยนะที่เป็นไปได้ด้วยดีชิสุคุตอบเช่นนั้นขณะโอบคาโอริที่เข้ามากอดด้วยอารมณ์แบบชิสุคุจังเท่มากเลยขนาดฉันเองก็ยังเกือบมองไม่ทันเลยละถึงจะมองเห็นแบบบุดหวิดก็ตามเทียนะนั่นไม่ใช่แค่เพิ่มความแข็งแกร่งทางกายภาพเพื่อทำให้ฉับไวขึ้นแต่เป็นเทคนิคที่ใช้ครั้งแรกแต่ก็ทำสำเร็จได้เพราะมีพื้นฐานฝีมือที่ยอดเยี่ยมเป็นทุนเดิมได้เห็นของดีๆแล้วสิขนาดฮาจิเมะยังเอ่ยปากชมเชยโดยไม่มีการพูดเกินจริงเช่นนั้น เอ๊ะอ่างั้นเหรอถ้างั้นเออก็ดีมั้งชิซุคุกล่าวอย่างอึกอักออกมาเช่นนั้นไม่รู้ทำไมชิซุคุถึงเบือนสายตาหลบขณะเปลี่ยนมือถือดาบสีนินด้วยความกระวนกระวายฮาจิเมะยิ้มเล็กน้อยตอนพูดว่าทำไมถึงเป็นประโยคคำถามได้เล่าพลางหันไปมองทางเชียร์แทนเชียร์เพราะเธอชอบฝืนเพิ่มความแข็งแกร่งทางกายภาพดังนั้นดูแล้วทำตามซะจะดีกว่านะฮาจิเมะกล่าวกับเชียร์เช่นนั้นเชียร์ก็ตอบฮาจิเมะไปว่านั่นสินะคะจะเอาไปเป็นข้อมูลอ้างอิงค่ะอยากลองปล่อยหมัดที่ไวจนมองไม่เห็นเหมือนกันนะคะเธอตั้งใจจะติดบั๊กไปถึงไหนกันล่ะเนี่ยฮาจิเมะกล่าวถามตามมาด้วยยูเอะที่บอกว่าอืมคุณกระต่ายผู้อ่อนโยนแห่งป่าได้เสียชีวิตไปแล้วค่ะฮาจิเมะพูดติดตลกแบบนั้นระหว่างก้าวเท้าไปทางถ้ำน้ำแข็งแล้วคนอื่นก็ตามหลังเขาไปพลางกับวิจารณ์การต่อสู้เมื่อสักครู่เช่นกันจากนั้นในที่สุดก็มาถึงทางเข้าสู่ถ้ำน้ำแข็งฮาจิเมะหยุดอยู่ข้างหน้าก่อนเข้าหนึ่งก้าวและหันไปมองข้างหลังผ่านไหลก่อนจะยิ้มอย่างไร้ความหวั่นเกรงเอาละเตรียมตัวพร้อมหรือยังฮาจิเมะกล่าวถามทุกคนเช่นนั้นนอกจากพวกยูเอะแล้วพวกโคคิก็ไม่พูดไม่จาแต่พยักหน้าอย่างหนักแน่นฮาจิเมะเองก็พยักหน้าตอบหนึ่งทีจากนั้นจึงกล่าวว่างั้นไปพิชิตมหาวงกตแห่งสุดท้ายกันดีกว่าว่าแล้วเขาก็กระแทกความตั้งใจกับคำพูดเตรียมใจใส่ปากทางเข้าถ้ำน้ำแข็งแล้วก็จบตอนที่สามสิบหกของเรื่องอาชีพกระจอกแล้วทำไมยังไงข้าก็เทพหากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใดเพื่อนหมีก็ต้องกราบขออภัยทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับสามารถคอมเมนต์ติชมแนะนำหรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย